แหมวันนี้พื้นที่มันก็เล็กนะ เดี๋ยวนะขยับเข้ามาหามิสเตอร์เควินเรา แล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ อยู่กับผม Daniel Story แล้วก็ มิสเตอร์เควินเรานะครับ วันนี้เนี่ยหูสั่งของเล่นมา ไหนครับคุณเควินมันคืออะไรวันนี้
Born to be Moto
อ๋ออันนี้คือชิ้นชื่ออะไรชื่อ Born to be Moto
ใช่ครับผม เขาบอกว่างั้นว่าถ้า
อ๋อ
ได้มาก็คือคุณ Born to be Moto คุณเป็น
โมโตเต็มตัวเลยนะ
นักโมโตเต็มตัวเลย
โอเค
นะฮะการันตี by ซิมอะไรนะ ซิม
Semspeed
Speed
เข้าเรื่องก็คือวันนี้เนี่ยคุณเควินเขาสั่งของเล่นมานะครับทุกคน2ชิ้นเลย แล้วผมเองเนี่ยก็รีบมาติดเลยนะเขาบอกว่าเป็นแร็คท้ายคุณภาพแล้วก็ราคามิตรภาพ
เราจะมาดูกันข้างในว่า
นี่ มันเป็นยังไงใช่ไหม
มันเป็นยังไง ฉันเปิดกันสดๆนะ แล้วกล่องนั้นเปิดไปแล้ว <laughs> กล่องนี้ยังไม่ได้เปิด
นี่ทุกคนมันมีอีกกล่องหนึ่งด้วยแต่เราเนี่ยทำการเปิดไปแล้ว แต่นี่อ่ะ
มาเรามาเตรียมมันใหม่อ่ะเดี๋ยวหาว่าเตรียมมาเรามา unbox กันใหม่เลย
อันนี้คือกะ
จะมีหมดหลักๆ3ชิ้น ชิ้นเล็กที่ห่ออะไรมาไม่รู้นะฮะ เรามาเริ่มแกะกันก่อนเลย โอเคอันนี้ดูเหมือนจะเป็นขาอะไรสักอย่าง
ตัวไหนอะพี่มันคืออะไรเนี่ย
เหมือนขาอะไรสักอย่างโอเคไม่เป็นไรเราตัดเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็ว โอเค เป็นขาจริงๆด้วยน่า
ชิ้นแรกที่เปิดออกมา
จะเป็นขายึดตัว แหลกนี่แหละ ทั้งหมด4ชิ้นนะครับ วางไว้ก่อน อันนี้ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นขาอลูมิเนียม2ข้าง นะ
ครับผม
ที่เราสั่งมาเนี่ยในชุดนี้ผมรู้สึกว่าผมสั่งมันเป็นสีดำมานะ
สีดำ2อันเลยวันนี้
โอเค
ปุ๊บชักดาบชักดาบไม่จ่ายตังค์ปุ๊บ
โอ้โหอย่างกับควักดาบ
นี่ทุกคนดู
เค บอกเลยว่าอันนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับ milling มา CNC อย่างสวยงาม ไม่ใช่งานหล่อนะ มีน้ำหนักนะ
อันนี้งานกลึงเลยนะ
งานกลึงงาน milling มาเลย
เดี๋ยว ลองเคาะให้ฟัง
แข็งแรง แข็งแรงมาก อย่างนี้ดีกว่าแข็งแรง แต่คิดว่าน่าจะเป็นเกรดขั้นต่ำน่าจะ6061นะ เดานะ
อันนี้เป็นการคาดเดานะทุกคน
คาดเดาเฉย
ผิดพลาดก็อย่าเพิ่งสวดกันนะ
อาจจะ แข็งกันนั้นก็ได้ก็ไม่รู้นะครับแต่คิดว่าจากเท่าที่สัมผัสเท่าที่จับน้ำหนัก อันเนี้ยแข็งแรงกว่าอลูมิเนียมแข็งแรงกว่างานหล่อลอยนะลอยนะทั่วไปแน่นอนเพราะว่ามันจะไม่หักถ้าเกิดว่ามันโดนกระแทกแรงๆนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะฮะ
ถ้าจะหักอะผมว่าที่เป็นไปได้นะคือไอตัวด้ามจับเนี่ยถ้าเนี้ยหักอันนี้หักแต่ว่าไอตัวเนี้ยผมว่าไม่หักหรอก
ใช่ ถ้าความแข็งแรงเทียบไม่ได้เลยนะอลูมิเนียมมันลอยน่าจะเป็นวัสดุ
งานหล่อจะเป็นแบบนี้นะ แต่อันนี้งานกลึงแข็งแรงทุกคน เคาะไป
เราจะได้ชุดน็อตมา1ชุดนะครับ ครบชุด นะ
ชุดน็อตชุดน็อต
อาจจะงงนิดหน่อยตอนติดตั้งไม่รู้มีคู่มือมาไหม แต่รู้สึกว่าจะไม่มีคู่มือมา
แต่ไม่เป็นไรเรา Born to be อยู่แล้ว
เราจะเป็น Born to be Moto จะต้อง มีสมาธิฝึกฝนในการติดตั้งให้ได้ก่อนนะครับ
นี่เปิดมาก็
คู่มือไม่มีไม่ต้องนะฮะ
เหมือนคุณเปิดห่อหมูกรอบเลยอะ
ชิ้นใหญ่
คุณเควินผมเคลียร์นี่ก่อน ลูกชายคุณอะเฮ้ย ว้าวุ่นว่ะสุดหล่อ เฮ้ย มา
โอเคเรามาต่อวึบ
นี่อันนี้อะไรครับเนี่ยขนมช็อกโกแลตหรือเปล่าเนี่ย แผ่นใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ใช่ไหม อ๋อนี่ก็เป็น เพลทด้านล่าง ไอ้เพลทมัน
นี่แหละตัวยึดของที่เราจะเอาไปเที่ยวกัน โหสีเงาแวบเลย
สวยมาก
เงาแวบ งานเป็นไง
นี่คืองาน CNC นะครับ
โอ้โห
สวยๆ chamfer ขอบมาหล่อๆงานโคตรดีเลยบอกเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวติดตั้งนะแล้วเพื่อนๆตัดสินใจทีว่าจะชอบไหมนะครับเดี๋ยวติดตั้งแล้วเพื่อนๆมาลองดูอีกทีหนึ่งว่าจะชอบไหม
อยู่ในขั้นตอนการเตรียมของนะครับตอนนี้ แต่ก่อนจะเตรียมเนี่ยเรามาอัปเดตรถของเชฟเควินดีกว่า ไม่เจอหน้ากันแป๊บเดียวเนี่ยผมบอกแล้วปล่อยเขาไว้คนเดียวไม่ได้จริงๆนี่ทุกคนดูนะครับ ของเล่นใหม่ Crash Bar จาก Rider 89 อีกแล้ว แล้วก็มีประกับกันล้มกี่ตัวนะที่คุณจิ้มไป
สี่ตัว
4 ตัว
ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งข้างละตัว
ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งโอ้โหนึกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยว นี่ครับ ผมบอกแล้วทิ้งเขาไว้คนเดียวไม่ได้จริงๆหมดตูดนะครับเดือนนี้
รูดปื๊ดดีครับผม
ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องทำไงก่อนครับการประกอบ
ขั้นตอนแรกเราก็ประกอบ ขาเล็กเข้ากับ ขาทั้งสองข้าง ก่อนนะครับ
ต้องไล่ประกอบทีละส่วนก่อนนะครับ
น็อตมันหลายตัวมากเดี๋ยวขออนุญาต นี้แล้วกัน
กระจายกล่องนะครับ
มันจะได้ง่ายนะ
หยิบง่ายต่อการใช้งาน
โอเคนะครับ
ปึ๊บ มาครับชิ้นแรกเลย
จากประสบการณ์นะครับก็อันนี้
นี่นะครับอันนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ
นี่จะเป็น จากคนขับคือฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายหลังนะครับอันนี้เราจะใส่ขาเล็กก่อนเพื่อที่จะไปยึดกับตัว
การตก
กันตก
เดี๋ยวหลังจากใส่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวคุณเควินเขาจะเทียบไปดูว่ามันจะอยู่ประมาณองศาไหน
แล้วก็ประกอบกันก่อน
อย่าเพิ่งรีบประกอบตามทุกคนดูจบคลิปก่อนค่อยเริ่มประกอบเพราะว่าถ้าใครดูตามแล้วซื้อตามมาประกอบตามเนี่ยเดี๋ยวหลง
เพราะว่าเราก็เดี๋ยวจะหลงกันอีก เพราะว่ามันไม่มีคู่มือมาให้นะครับ เราอาจจะต้อง
อันนี้ไม่มีแบบ quick guide อะไรก็ไม่มีให้เลย
ใช่
ก็คือ เขาเรียก common sense ล้วนๆ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย อันนี้ขันแน่น อันนี้ขันแน่นไหม
อันนี้เรายังไม่ขันแน่นครับ เอาแค่
ตึงๆนิดนึง
ยังไม่ตึงนะให้มันให้ตัวอย่างนี้
ขยับให้ตัวได้
ขยับ ใช่ครับ เราไปขันแน่นหลังสุดเลย
เดี๋ยวลองเทียบไปดูแล้วกันว่าพอใส่เสร็จเนี่ยมันจะอยู่ประมาณองศาไหน นี่ครับทุกคนที่ผมบอกพอใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะลงร่อง เข้ากับไอตัวรูที่เขาแบบ อันนี้มาให้นะครับ ตัวรูปิดกันตกเนี่ยเราสามารถเอามือดึงออกได้เลยหรือว่าจะ หมุนออกเบาๆเนี่ยมันก็ออกให้เรานะ นี่ออกไปละหนึ่งอัน ถอดออกทั้งหมดเลย จริงๆตัวนี้มันไม่ใช่เกลียวทุกคนมันจริงๆมันแค่แบบรูปิดเฉยๆดึงออกได้เลยแต่ผมอะหมุนออกมันจะออกง่ายกว่า หมุนซ้ายหมุนขวาเงี้ยออกง่าย ปึ๊บนี่สี่ตัวนะครับทุกคน
อย่างนี้นะครับ
ครับผมเดี๋ยวนะฮะดูด้านล่างก่อนเดี๋ยวเผื่อคนแบบประกอบตามจะได้แบบใส่ถูกนะครับ
อย่างนี้นะ ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้
นี่ นะครับดูนะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวประกอบ3ชิ้นเลยดีกว่า
ส่วนอันนี้นะครับ ด้านบนก็คือฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งเรียบนะครับ
ฝั่งเรียบนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่น็อตลงไปเนี่ย เขาจะทำร่องมาให้เราแล้วนะครับเพื่อง่ายต่อการที่จะ น็อตหัวน็อตเราฝังอยู่ไปข้างล่างนะครับสวยงามไม่โผล่มาเวลาเราใส่
จะลงล็อกพอดี
ลงล็อกพอดีเวลาเราใส่กล่องก็เรียบพอดีนะครับ รูมจะพอดีเลยตรงกัน แต่อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ
เอาแค่แบบขยับได้เหมือนเมื่อกี้เลยเอา
ให้ตัวลงรูพอ
ให้ตัวได้
Unleash your creativity with Creative Fabrica, your go-to place for all of your.
ที่เราไม่ขันแน่นเพราะเนี่ยนะครับมันให้ตัวได้เราก็ ใส่ได้อย่าง แม่นยำแล้วก็ไม่ต้องกลัวมันไม่ตรงนะครับ
มันจะสามารถปรับให้เข้ากับ มุมของแต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับ
เพราะบางทีเอาไปมันไม่ตรงกันครับทุกคน
อย่าเพิ่งขันแน่นนะไม่งั้นมันจะจัดทรงไม่ได้เราต้องจัดทรงให้รูมันตรงกับของเราสำหรับรถเราก่อนเราถึงจะ ขันแน่นนะครับ เราต้องยึดสี่รูล่างให้เรียบร้อยก่อนถึงจะเริ่มขันแน่นได้
เนี่ย เห็นไหมทุกคนมันลงล็อกทุกอันเลยเนี่ยมันแบบ งานดีอ่ะ ลงล็อกลงรูทุกอันเลย เราก็ไม่ขันแน่นนะครับ หลวมๆหน่อย เปิดขึ้นมานะครับทุกคน
ถือไว้หน่อย
แหวนรองปุ๊บใส่เข้าไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง มา หมุนปุ๊บ
ลื่นปลื้ด ใส่ง่ายนะไม่มีอะไรเลยง่ายมากแค่ประกอบให้มันเป็นทรงมันก่อนให้ประกอบทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยมา ยึด
จัด fitting เอา
ค่อยมายึดกับตัวรถนะครับด้านหลังเนี่ยก็
ต้อง
ลองบูทหนึ่งตัว นะ ใส่แหวนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปก่อน
เอาบูทลองข้างหลังนะครับ
ลุยนี่ บูทรองข้างหลังแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
เหตุผลที่เราไม่ขันแน่นคือไอ้ตรงนี้มันจะยากตรงนี้นิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเราขันหลวมไปแล้วเนี่ย เราจะทำการให้ตัวแล้วก็หารูให้มันจนได้ครับทุกคน แล้วค่อยมาขันแน่นเพื่อ ปิดงานอีกทีหนึ่งอันนี้แบบ เหตุผลที่เราขันเบาๆ
ด้านหลังเหมือนเดิม น็อตแหวน และ
บูท
บูทหนึ่งตัวไว้ก่อน
นี่นะครับ ที่เราขันไม่แน่นนี่แหละเพราะอย่างนี้แหละฮะ ถ้าเราไปขันแน่นปุ๊บนี่งานหยาบเลยโคตรยาก
บูท
อย่างนี้คือเราหารูให้มันได้เสมอ
ดูพอดีเป๊ะ โอเคเข้าแล้ว
ที่เหลือต่อจากนี้ก็คือขัน make sure นะครับ ขันเติมความมั่นใจ
ขันสี่ตัวหลักให้แน่นนะครับ ค่อยๆสับไปสับมา เป็นการติด แร็คท้ายที่
รวดเร็วอยู่รวดเร็วนะ
เหนื่อย ดูเร็วนะแต่เหนื่อยว่าขันน็อตเนี่ยแหละ เยอะเลย
สาย touring เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่คนเขาแซวเยอะนะว่าขันน็อตเนี่ยเหนื่อยมากเพราะว่าต้อง make sure เพราะว่าใช้ทั้งบรรทุก ใส่ของเดินทางไกลอ่ะทุกคน มันเลยแบบต้องขัน make sure แทบจะทุกจุดเลย แล้วดูอย่างพวกแร็คท้ายนะดูใส่มาเด้
เพราะเราใช้กันจริงจังนะฮะทุกจุดมันต้องแน่น เราใช้กันมาทุกของจริงๆนะครับ
ไม่หรอกประเด็นเราไปทริปเกาะช้างนี่ก็ทริปใหญ่นะทุกคนก็ต้อง
แล้วเราเอาไปเนี่ยทุกอย่างเต็นท์ที่นอนเสื้อผ้าของกินเก้าอี้
เก้าอี้นะ
จัดเต็มฉะนั้นเนี่ย น้ำหนักนี่ของทั้งหมดทั้งมวลนี่
make sure เท่านั้น
มีเป็น10 โลอ่ะ โอเคครับก็อันนี้สำหรับคันที่2เสร็จละเราติดตั้งทั้งหมด2คันนะก็อันนี้เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย
พัน ค่าแรงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ค่าแรงประมาณ 1,500
โอ้โห
ถ้าติดตั้ง 1,500 นะครับ
1,500 เนี่ยราคาคุ้น
การรวยนะสร้างบ้านเลยครับ
เขาเรียกว่าค่าแรงคนเรามีฝีมือนะครับมีราคา
นะอันนี้ก็
ก็
เนี่ยแหละ
แข็งแรงนะ
มันดูแข็งแรงนะ
เนี่ยเดี๋ยว
คือบางคนอาจจะใส่เป็นท่อก็มีเป็นท่อที่เป็นคล้ายๆทรงเป็นเหล็ก
เหล็กหล่อ
crash bar หรืออาจจะเป็นเหล็กหล่อเหล็กหล่อไม่เคยเห็นนะเพราะว่าอันนี้ไอ้ของเดิมมันเป็นเหล็กหล่อ มาอยู่ละ
เหมือนเป็นไนลอนเลยนะ
อันนี้อาจจะเป็นอลูมิเนียมหล่อแหละแต่ถ้าเทียบของแข็งแรงแล้วเนี่ยอลูมิเนียม CNC เนี่ยอย่างเงี้ยจะมีความแข็งแรงมากกว่า นะครับ มันจะไม่ค่อยมีเรื่องของการแตกหักอะไรเงี้ยนอกจากจะงอ
ครับผม
นอกจาก ถ้าเทียบกับไอ้พวกเนี้ยที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยพวกเนี้ย อะไรมันไม่หัก มันแตกเลย มันไม่งอเขาเรียกมันไม่งอมันแตกเลยแต่อันนี้มันยังงอได้อยู่
ก็
มีความยืดหยุ่นในตัวมันเลยแบบไม่ได้มีความแตกกรอบ ก็คือแข็งแรงแน่นอน
เต็ม10เท่าไหร่ครับชิ้นนี้วันนี้
M10 อันนี้ถ้าเรื่องราคาให้ 9.5 10 อ่ะ
เต็ม 10เลย
ผมว่ามันสมราคาแล้วแหละ วัสดุแบบนี้ความแข็งแรงแบบนี้น็อตสแตนเลสอีกครบชุดน็อตมีแหวนมีบูทอะไรมาให้ครบก็ เอาไป 9.5
นี่ครับโฉมหน้าคนติดแร็คท้ายทั้งสองอัน บอกเลยว่าโคตรเหนื่อย
นะครับ เอาไปให้แร็คท้าย
ทั้งสองคันนะครับสีเดียวกันแบรนด์เดียวกัน รถยี่ห้อเดียวกัน
นี่ก็จะเหลือใส่กล่องแล้วก็
ครับผม
สามารถใช้งานได้แล้วครับ เอาไปออกทริปเดินทางไกลเก็บของกล่องใบหนึ่งกับ U-Box อันใหญ่ขนาดนี้
ครับผม
สบายแล้วฮะไปไหนก็แล้วได้หมดแล้วครับขึ้นเหนือลงใต้ไปลาวไปที่เวียดนาม
ใครสนใจ ไปได้ทุกที่
เหลือๆ
ใครที่ชอบ
กับ ADV นะฮะสายลุยต้องสองคันนี้ไปเจอเรา จังหวัดไหนทักได้ฮะไม่เป็นไร
<laughs> การติดตั้งครั้งนี้นะครับก็เพื่อทริปเกาะช้าง สำหรับเราแล้วก็คุณเควินเชฟปุ้ยเรา3คนเหมือนเดิมนะครับ3คัน ออกทริป แต่คลิปเกาะช้างเนี่ยน่าจะยาวทุกคนยาวมากๆเลยแล้วก็น่าจะกินเวลาพวกเราไป หลายวัน สำหรับวันนี้พวกผม2คนนะครับมิสเตอร์เควินกับ Daniel Story ก็ ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ ไปครับพักผ่อนทุกคน นี่ดูลาฮาน V1 กับ V2 นะครับ ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ